สวัสดีค่ะ พบกับ Mini Money อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เราสอนถอนบิตคอยแล้วก็หาบิตคอยกันมาเยอะแล้ว วันนี้เรามาพักเรื่องบิตคอยหรือว่า coin ต่างๆกันนะคะ วันนี้เราจะมาหาเงินสดเข้าแอป payeer ของรัสเซียกันค่ะ กดลิงก์ที่ Mini Money แนบไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะเจอเป็นหน้านี้เลย เดี๋ยวเราจะมาสอนขั้นตอนการสมัครกัน ก่อนที่จะสอนหรือว่าแนะนำเพื่อนๆนะคะ รบกวนเพื่อนๆกดติดตาม Mini Money เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mini Money ด้วยนะคะ เอาล่ะ กดลิงก์มาเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ สำหรับภาษาในหน้าเว็บนี้มันจะเป็นภาษารัสเซียนะคะ เพราะว่าเว็บเป็นของรัสเซียทำได้ทั้งในมือถือและในคอมนะคะ คลิกขวานะคะ ถ้าอยู่ในคอมให้กดแปลภาษาไทย ถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นเป็นรัสเซียนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นรัสเซียไทยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นภาษาไทยแบบนี้เลย ส่วนในมือถือให้กดจุด3จุดหรือขีด3ขีดข้างบนหรือข้างล่าง แล้วแต่มือถือแต่ละรุ่นนะคะ ลองหาดู แล้วมันจะมีคำว่าแปลภาษานะคะ ก็เลือกแปลภาษาได้เลยนะคะ เอาล่ะ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บให้เราแปลเป็นภาษาไทยก่อน หรือใครจะไม่แปลก็ได้นะคะ ช่องมันอยู่ช่องเดียวกัน แต่ก็ต้องสังเกตดูดีๆว่ากดผิดหรือเปล่านะคะ เข้ามาตรงคำว่าเช็คอินค่ะ พอเช็คอินเรียบร้อยนะคะ มันก็ จะให้เราลงทะเบียนนะคะ ชื่อเล่นก็คือชื่อที่เราจะใช้ล็อกอินนะคะ แล้วก็อีเมล รหัสผ่านเนี่ยให้ตั้ง2ครั้งนะคะ ก็คือใส่2ครั้ง แล้วก็กระเป๋า payeer ของเรานะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ากระเป๋า payeer ของเราเลขอะไร ให้เข้าไปที่แอป payeer นะคะ ดูข้างมุมขวาบนนะคะ มันจะมี P แล้วก็เป็นตัวเลขอีกหลายตัวนะคะ หลังจากนั้นพอเราใส่ครบแล้วให้เรากดตรงนี้ค่ะ ว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็กดตกลงตรงนี้ พอกดตกลงเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะมีให้เราไปยืนยันอีเมลนะคะ พอยืนยันอีเมลเสร็จเนี่ย เราถึงจะเข้าเว็บหลักได้ เดี๋ยวเราลองไปล็อกอินกันดูหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยนะคะ วิธีล็อกอินก็คือใส่อีเมล แล้วก็ password ที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าที่จะเข้ามาไม่ใช่เช็คอินนะคะ เช็คอินเป็นสมัครที่จะเข้ามาเป็นล็อกอินนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดแล้วจะเข้าเป็นหน้าหลักหน้านี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งสมัครใหม่วันนี้นะคะ ก็จะได้ 1,000 แต้มนะคะ อันนี้เว็บนี้แต้มจะอยู่ข้างล่างนะคะ มันจะมี 3 รูปแบบก็คือ เป็นแต้มอันนี้ที่เอาไว้ซื้อของนะคะ ที่เราจะสะสม ส่วนแต้มอันนี้เอาไว้ถอนเข้า payeer นะคะ ส่วนอันนี้สำหรับพวกที่เติมเงินแล้วก็ต้องการโฆษณาอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเราจะไม่ทำอันนี้กันนะคะ เอาล่ะ สมัครเข้ามามี 1,000 แต้ม ให้กดคำนี้เลยค่ะ เพาะชำกล้าไม้นะคะ กดเข้าไปเลย พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้หลายหลายรูปแบบนะคะ ผลไม้หลายรูปแบบ แล้วก็ มันจะบอกว่าราคาผลไม้อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ของเรามี 1,000 นะคะ เราก็ต้องกดอันนี้เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นราคาอื่นหมดเลยนะคะ แล้วกดปลูกมันก็จะได้1ชิ้นนะคะ แล้วก็แต้มข้างล่างตรงนี้ก็จะหายไป เอาล่ะ พอเราซื้อเรียบร้อยนะคะ อันนี้มินิมันนี่ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามา ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่าโกดังผลไม้ ก็คือปล่อยให้มันรันเองนะคะ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอเริ่มเยอะแล้วเนี่ย หรือว่าวันหนึ่งใครเข้าตอนไหนก็เก็บไปนะคะ กดเก็บข้างล่างเลยนะคะ พอกดเก็บเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราเก็บผลไม้อะไรได้กี่ชิ้นนะคะ พอเก็บเรียบร้อยให้เรามาที่คำว่าร้านค้าค่ะ พอเข้ามาที่ร้านค้ามันจะเป็นหน้านี้นะคะ ว่าเรามีสต็อกผลไม้ไว้เท่าไหร่ แล้วเราก็กดขายทั้งหมด แต่ถ้าใครไม่ขายทั้งหมดสามารถกดขายข้างล่างตรงนี้ทีละอันได้นะคะ แต่เราจะขายทั้งหมดเราก็กดเลย พอกดปุ๊บมันก็ขายให้เรียบร้อยนะคะ เงินตรงส่วนเนี้ย ตรงแต้มพวกเนี้ย มันก็จะบวกให้เราแบบอัตโนมัตินะคะ ต่อไปเว็บนี้ จะแจกวันละ1ครั้งนะคะ เป็นแจก silver ก็คือแจกข้างบนตรงนี้นะคะ วันละ1ครั้ง แล้วก็กดเลยค่ะคำว่าโบนัสประจำวัน กดแล้วเลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้แอดรับไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ถ้ายังไม่ได้รับเนี่ย มันจะขึ้นเป็น captcha ให้เรากด พอกดเสร็จเรียบร้อย มันก็จะมีคำว่ารับโบนัสข้างล่างนี้นะคะ เราก็กด captcha เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดรับโบนัส มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบแอดให้นะคะ แล้วมันก็จะบอกเราข้างบนว่าเราได้กี่แต้ม แล้วก็บวกข้างล่างอัตโนมัติ อันนี้ง่ายนิดเดียวแค่นี้เลยค่ะ แต่เว็บนี้ที่มีแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ได้รอเก็บอย่างเดียวเหมือนเว็บอื่นนะคะ เว็บนี้มีให้เราดูโฆษณาได้นะคะ เข้าไปตรงช่องนี้คำว่าท่องกดเลยค่ะ พอกดคำว่าท่องเนี่ย มันก็จะมีโฆษณามาให้เราเรื่อยๆนะ เมื่อคืนแอดทำไปหมดแล้ว แต่เช้านี้มาก็ยังเจออีกนะคะ ก็ วิธีดูก็คือกดเข้าไปนะคะ พอกดเข้าไป มันก็จะบอกว่าเราต้องดูกี่วิ คือจำนวนข้างบนนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นเนี่ย จำนวนวิมันจะไม่ขยับนะคะ เมื่อกี้มัน 41 เนาะ มันก็จะรอให้เรากลับมาหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูนะคะ ส่วนจำนวนวิที่เราต้องดูเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยมันเขียนไว้ แล้วก็จำนวนที่เราได้คือตรงนี้นะคะ silver ตรงนี้จะเป็น silver ข้างล่างคือ silver สำหรับถอนนะคะ ไม่ใช่ silver สำหรับซื้อนะคะ อันนี้เรามีอยู่ 52.29 เดี๋ยวเราไปลองดูโฆษณาอันนี้กันได้ 6.5 นะคะ ว่ามันจะบวกให้เราไหม พอเราดูโฆษณาไปครบจำนวนวิของมันนะคะ แต่ละครั้งจำนวนวิจะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น captcha รูปแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นเลข 86 แล้วก็หาเลขที่มันเหมือนกับตรงนี้นะคะ ก็คือเลข 86 แล้วกดเลย พอกดปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าเว็บโฆษณาให้เรา แล้วก็กดปิดไปเลยนะคะ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมเมื่อกี้ของเรานะคะ ตรงนี้มันยังไม่บวกให้นะคะ เราลอง refresh นะคะ เพราะว่าเราอยู่หน้าเดิมอะเราต้อง refresh นี่ไง เมื่อกี้ 52 นะคะ บวกอีก 6.5 ก็เป็น 58 โดยประมาณนะคะ เว็บนี้มีเท่านี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถถอนได้ทุกวันนะคะ แล้วก็วิธีถอนขั้นต่ำต้องมี 100 ตรงนี้นะคะ เมื่อวานแอดลองถอนแล้ว เดี๋ยวไปแนะนำการถอนแล้วเดี๋ยวโชว์สลิปให้ดูว่าแอดถอนจริงๆนะ โอเค กดเข้าไปถ้าเรามี 100 นะคะ เราก็กดเข้าไปเลย แล้วมันก็ใส่ไปสมมติแอดมีครบ 100 แล้วนะ สมมติ แอดก็ใส่ไป 100 แล้วเนี่ย พอเราใส่เลขที่เราจำนวนจะถอนเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น wallet ของเราให้เลย แล้วก็กด พอกดปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าจ่ายแล้ว จ่ายสำเร็จแบบนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ย แอดลองถอนแล้วเนี่ย เมื่อวันที่ 11 นะคะ ก็จ่ายสำเร็จแล้วแอดลองไปเช็คใน payeer ก็เข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะรูปไปให้เว็บนี้ดีมากๆนะคะ แต่ขอย้ำนะคะว่าแต่แนะนำให้ถอนบ่อยๆนะคะ เพราะเว็บพวกนี้มันแจกฟรีทุกอย่างเลย แล้วไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะ ที่ต้องถอนบ่อยๆ และไม่แนะนำให้ลงทุน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเว็บพวกนี้มันจะปิดทำการเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นสายฟรีเรากอบโกยรายได้อย่างเดียว กอบโกยรายได้ทุกวัน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงทุนไปเยอะแล้วเว็บมันปิดเนี่ย แอดไม่รับประกันนะคะ ว่าคุณจะขาดทุนหรือได้กำไรนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ